สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเค้กอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระเอียนะคะ การประสมคำสระเอียอ่านักเรียนมองตรงนี้ มองตรงที่คุณครูชี้อ่าเมาส์ชี้นี้นะคะ อันนี้คือหน้าตาของสระเอีย เวลาเราจะเอาพยัญชนะไปใส่เนี่ย เราจะต้องมีตัวนี้มาก่อนตัว A นี่ตัว A นะคะ ตามด้วยขีด ขีดก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ พยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ แล้วอ่าแล้วก็จะมีสระอีอยู่ด้านบนอ่าแล้วก็ตามด้วยยอยักษ์ตัวยออ่าตัวยอตัวนี้ไม่ใช่พยัญชนะต้นนะคะ แต่เป็นสระเอีย เจอยอตัวนี้อ่ามาคู่กับสระเหล่านี้เรียกว่าสระเอียนะคะอ่าคุณครูก็จะมีเพลงมาให้นักเรียนร้องอ่าให้นักเรียนจำนะคะอ่าเพลงสระเอียนะคะ A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย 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 เอียนะเอีย เฮ A นั้นเดินนำหน้า E นั้นมาข้างบน ยอคอตามด้วยคน สุขเหลือล้นไปกันสามเกลือ สุขเหลือล้นไปกันสามเกลือ A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระเอีย เห็นไหมคะนี่ A E ยอ สามตัวนี้รวมกันเป็นสระเอียนั่นเองนะคะ เอีย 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 เอียนะเอีย เฮ A นั้นเดินนำหน้า E นั้นมาข้างบน ยอคอตามด้วยคน สุขเหลือล้นไปกันสามเกลือ สุขเหลือล้นไปกันสามเกลืออ่าวิธีการเขียนเรามาดูตัวอย่างวิธีการเขียนนะคะ ร้องเพลงจบไปแล้วอ่าวิธีการประสมคำเมื่อเราเอากอกับสระเอียมาผสมกันแล้ว จะได้เป็นแบบไหนมาดูค่ะอ่ากอเอีย เกียนะคะกอเอียเกีย A นั้นเดินนำหน้า ขีดเหมือนเดิม ขีดอ่าขีดก็คือเอาพยัญชนะต้นมาใส่ข้อนี้พยัญชนะต้นของเราก็คือกอไก่นั่นเอง A นั้นเดินนำหน้าตามด้วยพยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็ E E อยู่ด้านบน แล้วก็ตามด้วยตัวยอนั่นเองนะคะ รวมกันเป็นกอเอียเกียนะคะอ่าเวลาเขียนก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะอ่าต่อไป จอจานสระเอียก็จะเป็นจอเอีย เจียนะคะ ขีดนี่เอาจอจานมาใส่ไว้แทนขีดนั่นเองอ่าก็จะได้เป็นจอ อี อยู่ข้างบน อี จะอยู่ข้างบนพยัญชนะต้น แล้วก็ตามด้วยตัวยอนะคะ ก็จะเป็นจอเอีย เจียนะคะอ่ะข้อนี้ มอเอีย เมีย เอ นั้นเดินนำหน้า มอม้าขอตามมาด้วยสระอีอยู่ด้านบน ตามด้วยยอ ตัวยออ่ะมอเอีย เมียอ่ะข้อนี้ ปอเอีย เปีย เหมือนเดิม เอ เดินนำหน้า ปอปลา เอาไปใส่ไว้แทนขีด สระอีอยู่ด้านบน แล้วก็ตามด้วยตัวยอ รวมกันเป็นปอเอีย เปียนะคะอ่ามาอ่านตั้งแต่ข้อแรกพร้อมคุณครูนะคะ กอเอีย เกีย จอเอีย เจีย มอเอีย เมีย ปอเอีย เปีย อ่ะ อ่านตามคุณครูเสร็จแล้วเราจะไปดูแบบฝึกหัดหน้านี้กัน แบบฝึกหัดสระเอีย แบบฝึกหัดสระเอีย อันนี้สระเอือ อ่าสักครู่นะคะ แบบฝึกหัดสระเอีย อ่ะคุณครูมาใช้โปรแกรมนี้เพราะว่าเราจะได้เห็นชัดๆนะคะว่าวิธีการเขียนเนี่ยมันเป็นมายังไงนะคะ สระอะไรมายังไงอ่ามันจะได้ชัดขึ้นนะคะอ่ะดูตรงนี้เหมือนเดิมก่อนที่จะไปอ่านตรงนี้อ่าก่อนที่จะไปอ่านตรงนี้เราก็จะมาเขียนนี่เขียนตามรอยแล้วก็หัดอ่านกันก่อนนะคะปอปลาบวกสระเอียก็จะเป็นปอเอียเปียนะคะเราก็เขียนตามรอยเลยอ่า เอ นั้นเดินนำหน้า ปอปลาไปใส่ไว้แทนขีดแล้วก็สระ อีอยู่ด้านบนแล้วก็ตามด้วยตัวยอก็จะเป็นปอเอียเปียนะคะอ่านักเรียนก็เขียนสวยๆนะคะเขียนอ่านี่คุณครูพยายามใช้ปากกาเขียนให้มันสวยๆอ่าเอนั้นเดินนำหน้าสอเสือใส่ใบแทนขีดสระอีอยู่ด้านบนแล้วก็ตามด้วยตัวยอก็จะเป็นสอเอียเสียอ่านักเรียนทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ฝึกอ่านฝึกอ่านคำด้านบนนะคะหน้าที่แปดสิบห้า แปดสิบห้าไหมอ่าหน้าที่แปดสิบห้านะคะสระเอียนะคะสระเอียแล้วก็เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปทำหน้าที่แปดสิบหกอ่าเสร็จแล้วเราก็จะไปทำหน้าแปดสิบหกนะคะอ่าปึ๊บแปดสิบห้าเสร็จแล้วเราก็จะไปทำหน้านี้อืมขอดูก่อนอ่าตัวนี้อ่า แปดสิบหก หน้า แปดสิบหก ของเรานะคะ หน้า แปดสิบหก ของเรา เหมือนเดิม อ่า ตรงนี้เขาบอกว่านำคำที่กำหนดให้มาเขียนใส่ในช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝึกอ่าน เขาให้มาสอเอียเสียกับจอไอใจรวมกันเป็นก็เป็นเสียใจอ่ะนักเรียนก็เขียนลงเลยค่ะ เสียใจ A เดินนำหน้า เดี๋ยวสระไอเราก็จะได้เรียนต่อไปนะคะ สอเสือตามมา E อยู่ด้านบน ตัวยอ ใจ จอ ไอ ใจ นี่สระไอไม้ม้วน เดี๋ยวเราจะได้เรียนวันต่อไปนะคะ ก็รวมกันเป็นเสียใจนะคะ ข้อต่อไปนักเรียนก็ทำมาเหมือนเดิม แล้วก็ส่วนข้างล่างนี้ อ่า อ่านฝึกหัดอ่านให้คล่องนะคะ แล้วก็ระบายสีดาวตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ อ่า ทำมานะคะนักเรียน แล้วก็เดี๋ยวพอสระเนี่ยเราเรียนจบทุกสระไปแล้วเนี่ย เราจะได้มาเริ่มเรียนประโยคแบบนี้ อ่า <coughs> แม่กอกานั่นเอง แม่กอกา เรียนสระเสร็จแล้วเราจะไปเรียนแม่กอกาคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปรู้กันนะคะ แต่ในตอนนี้เราเอาสระให้จบก่อน อย่าลืมนะคะ A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระเอียนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ